構わぬ。好きなだけ近づいてこい。ただし。
มาที่แมปนี้นะครับ มา แมปเคเจครับน่าจะเป็นแมปนี้นะครับ เคเจ สกิลแรกครับ โอ้ มัน สวิสวีครับ
無料空所。
This is the last time.
構わぬ。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
ไม่ปกติเลยนะ มันจะซีรีหรือโอ้ยโอ้ย
平然爆弾。
นี่ผมต้องการอันตี แต่ว่าถามไม่ได้ว่ะทุกคน มันต้องมาขึ้นหลอดอ่ะ
ケージェーなぜならば
อะไรโอ้ อะ อะอืมโอเค บอกเวลากามีคน
でも、なぜならば、これで終わりだからだ。
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลากาใช้เคเจ
そうかもな。やる。あ、
เออ
俺は今、お前領域展開。
โยยจะแข่งใคร
無料空所。
มันจะได้ อืม ไม่ได้เดี๋ยวเราเวลาอยู่ที่ไหน เออ โอ้เข้าเซิร์ฟบีดีกว่าครับ มาละ อ่ะ เคเจ อย่างแรก นะ skill หนึ่งลาเวช โอ้ยคิดไป ต่อไป skill สองสวิปสวีปครับ นะ skill สามคอล่าเทอรัลลูอิน อ่านผิดขอขอโทษนะครับ นะไม่ตายกูอย่างร้อน โกโจกูโดนบังคับแล้ว ต่อไปก็ ulti นะแต่ต้องเลือดน้อยก่อนนะ แบบนี้ไม่ใช่ว่าโกโจ vs โทจิ เค เจ ซี นะครับ ไม่รู้มีทำไมทำไมมันเขียนว่าโกโจ vs โทจิทำไมมันมี เค เจ ไงก็ไม่รู้ครับ เขียน เปิดตัวซอมบี้ ที่ตรงนี้ผมก็ควรหนีแหละ กด
構わぬ。
โกโจ
好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
อันตีนี่มันหมดแล้ว คือ ขึ้นมาคือ
停戦爆弾。
โย ไม่ได้ยังไง ต่อไป Unlimited Walk Unlimited Flex Walk เก็บไปหนึ่งนะ
でも、もう
ไม่แกะให้
なぜならば、これで終わりだからだ。ケージェーにじゅういち。
พีเจ พีเจ
นะครับ
ออนออน ไม่ ไม่
อ่าพอ เค เจ เสร็จปุ๊บนั้นต่อไปก็ พอ Unlimited Fake War เสร็จก็ไปห้าซีซั่นหรือห้าฤดูกาล อืมใช่ไหมคะ อยู่ไกลๆหน่อย กด five season ไป อู้ five season นี่ นี่ครับตัวผมอยู่นี่ เคจิไปนู่นครับ กด static bomb ครับนี่
平戦爆弾。
นี่ static bomb ครับขึ้นได้นะ เออเมื่อกี้ยังไม่ได้เดิน damage five season เลย มันไม่โดนไง ต้องอยู่ไกลๆหน่อยอะ five season อะเดี๋ยวนะ โอ้โหห้าสิบหกวิ เออให้ดูแล้วกันซอมบี้มา อ้าว โอ้เก็บไม่ได้เออต่อไปนะคะ ตัวต่อไปที่ผมจะรีวิวอ่ะผมแถมให้เลยอ่ะ แถมก็จะไปแบบต่อไปมันเมโกเมียครับ เห็นแล้วมันดูน่าสนใจดี นี่ Dark Search อ่า Dark Search Dark Search Dark Rock น่ะ skill มีแค่นี้จริงดิ พ่อ พ่อเอง อัญเชิญหมาหมาชิวาว่า ชิวาว่าฟันมันตายเฮีย แต่ชิวาว่าก็ฟันมันตายได้แล้ว ไอ้ ฆ่าโกโจได้แม่งโดนหมาชิวาว่ากัดตาย หมาชิวาว่า ไอ้เกมไม่เห็นมีเลยโกโจ นะต่อไปก็นี่เนี่ย Insanity อันตีนะครับ กัดกูหน่อยซอมบี้ เออเอา ต่อไป Insanity
やる。
อ่า มีมาฮูระกะกับเทสเพสคอมโบ เทมเพสคอมโบ เอาละเล่นมาเลยไอ้น้อง โอมไข่โอมไข่ นี่แหละโอมไข่โอมไข่ โอมมันจะไปโอมไข่ได้ไงวะ แต่ไฟเซอรี่ไปต้องจามแน่เลย เชียร์กระโดดมันต้องอยู่ในใกล้ใช่ไหม แต่
畳みかけろ
แรงแรงแรงโอ้ดี ความแรงมัน
畳みかけろ
ที่ตายไม่ติดแล้ว ต่อไปก็บาฮูรากายน้อง เดี๋ยวกับจานอาจารย์โกเก นี่ เดี๋ยวเอ้ย ไม่ได้เลยนะ โหลาเกทำที่อะไรไม่ได้เลยทุกคน ยังไม่มี skill โหลาเกทำอะไรไม่ได้เลย โดนกัดตายมโหลาเกโดนกัดตายได้ไหม ไม่โดนกัดตายด้วยทุกคน มโหลาไกอย่างเท่เท่ มโหลาเกในจุจุชินกันไม่ใช่เหรอวะ ชัดเจนเลยเนี่ย ไปเกมต่อไป หรือเปล่านะ ไม่เกมเคจีต่อไปหรอกจะแถม map ให้กัน map หนึ่งแล้วกัน โอ้โห map เปลี่ยนใหม่ จำไม่ได้เลยเป็นป่าเซเวอร์ จำได้ว่ามันเป็นป่ามีแค่นี้เฉยๆ เจอมันมีถนนเพิ่มขึ้นมาด้วย ไป มันก็ยังเขียนไม่ถูก มันติเลย เฮ้ยเหี้ย
領域展開。眼光を上げて。